Simulator กันอีกเช่นเคยนะแล้วก็ผมจริงๆจะสารภาพอย่างหนึ่งนะก็คือผมอัดไปแล้วเว้ยนะอัดจนจนถึงเลเวลสิบอะดูดิ อัดจนถึงเลเวลสิบแต่พอจบคลิปปุ๊บคลิปแม่งค้างทั้งคลิปเลย คลิปแม่งไปหมดเลยผมเลยต้องมาอัดใหม่แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็ดีแล้วมันจะได้ย่นย่นระยะเวลานะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าผมทำอะไรไปมั่งนะอืม ต้องขอโทษนะ แล้วก็ผมมาถึงเลเวลสิบนะนี่ผมได้จ้างแคชเชียร์มาได้ผมจ้างแคชเชียร์มาได้เพราะว่าไอตอนผมจำได้ไอตอนระหว่างเล่นนะแม่งโอ้ยเยอะชิบหายคิดเงินไม่ทันอ่ะคนแม่งเยอะมากสั่งของมาเยอะ อ่าคนแม่งเลือกซื้อเยอะมากแต่ละคนอ่ะแล้วก็มีการอัปเกรดในการซื้อน้ำมันอันนี้ olive oil อันนี้ peanut butter นะขายดีมากอันนี้ขายดีมากอันนี้ก็ขายดีนะ อันนี้มีเป็นข้าว อ่าแล้วนี้ชีสไข่นมมันใหญ่ขึ้นเว้ยมันไม่แคบนะ นะเดี๋ยวถ้ามันใหญ่กว่านี้ผมจะเอามาตั้งเป็นแบบ เป็นนี้แล้วแยกเป็นโซนเป็นโซนแต่นี้ยังใหญ่ไม่พอนะเดี๋ยวมันจะรกอืม นะมีแป้งเป็น tea bag อันนี้เป็นกาแฟดำอันนี้เป็นเกลือไอตอนนี้ผมบอกตอนแรกผมว่าแม่งเหมือนน้ำอัดลมอ่ะเหมือนขวดน้ำอัดลมชูกำลังมากกว่าไม่ไม่น่าเป็นเกลือเอออันนี้ก็เป็นแป้งเหมือนกันนะแต่เป็นแป้งที่น่าจะแบบว่า ยกระดับอืมอันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้อ่า แต่ก็ยังมีแค่นี้แหละอืม ไม่มีอะไรมากแล้วผมจำได้ตอนล่าสุดผมบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดร้านกันนะเพราะว่าเราได้สต็อกของไว้แล้วเริ่มเปิดเลยดีกว่ามาเดี๋ยวผมจะ อยากรู้ด้วยว่าแคชเชียร์เขาจะคิดเงินยังไงอยากรู้ตอนนี้ผมอยากอัปเกรด product อย่าเพิ่ง ผมอยากอัปเกรด section ให้มันใหญ่ขึ้นเจ็ดร้อยห้าสิบดอลตอนนี้มีสองร้อยกว่าดอล ก็ก็หารนี่เห็นไหมการจ้างนี่จ้างสองคนก็ต้องสี่ร้อย สี่ร้อยครั้งนะเช็คสี่ร้อยครั้งอะไรประมาณนี้ อันนี้ห้องสห้อง store ห้องส storage นะที่มันปลดล็อกอยู่ต้อง แปดร้อยบาทแปดร้อยดอล ซึ่งถือว่าแพงแพงมากๆนะแพงมากๆผมบอกเลยนี่ อุ้ย ได้คิดช้าอย่างกันเนี่ยนี่รับบัตรมากดบัตรยัง โอเค อุ้ย มัน มันช่วย เปลืองแรงไปเยอะไม่ใช่เปลืองแรงเขาเรียกอะไรนะ ช่วยนั่นแหละช่วยไว้เยอะเลยช่วยเราเยอะมาก ถ้าเราจะเอาตั้งแคชเชียร์สองใช่ไหม ตั้งแคชเชียร์สอง ไม่ได้เราต้องอันนี้คนก่อนอืมแต่แคชเชียร์มันไม่น่าแพง แคชเชียร์แค่ ห้าร้อยเองอันนี้ก็อีกด้านหนึ่ง ห้าร้อยเหมือนกัน โอ้โหคนต่อแถวโคตรเยอะ เราไปช่วยไม่ได้ว่ะ <laughs> ต่อแถวโคตรเยอะดูดิว้า ยอดสุดยอด เฮ้ยแคชเชียร์เร็วๆหน่อยดิอย่าเพิ่มเงินเดือนให้นะเว้ย เดี๋ยวลูกค้าไม่พอใจใช่ไหมคุณลูกค้า พอใจกับอ่าพนักงานเราใหม่ไหม โอ้คุณโกอยู่หรอชอบคุณโคเลยครับปรับปรุงหน่อยครับโอเคได้ครับ เฮ้ยเร็วหน่อยเฮ้ยเขาตีมานะเร็วเร็วดิเขาตีมาแล้วฮะทำเร็วหน่อยคุณนะโอ้โหดูความละเอียดเดตา มาจ้อ มาจ้อ เท่าไหร่สิบเก้าทอนดิทอนไหม อืมดีมาก อันนี้อะไรสปาเกตตี้ อืมสองเลยเหรอ เร็วค่ะเหลือสี่คนสุดท้ายมีใครมานะ วันนี้ร้านเราเนี่ยเห็นไหมทุกคนป้ายเราก็ใหญ่ขึ้นเลยเวลาอัปเกรดร้าน มีพนักงาน restock ของด้วยเออ ดีดี เออปิดร้าน ป่ะ profit สามร้อยกว่าเหรียญดีมากครับ เขาบอกเหมือนชีสราคาลงเหรอ ชีสราคาลง ลงเยอะหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งเปิดอย่างแรกนะผมจะซื้อ product เพิ่มขึ้น อ่าเอาเป็น product อะไรดีวะ หรือจะ เพิ่ม section ดี ถ้าเพิ่ม section แล้วก็ไม่เหลือนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาแค่ของพอ โอเค เราอยากได้ของฟีดเยอะกว่านี้ ไหนดูสิ อันน่ามี มีเป็นโซดาโซดาโซดาหลายโซดา โอเค หมดโอ้โห เหลือยี่สิบเจ็ดกว่าบาท ยี่สิบเจ็ดกว่าดอล มา นี่น้ำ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  ใส่ปลาเต็มเต็ม หมดแล้วเหรอ อ่าไว้ก่อนเอาให้คนอื่นมั่ง นี่น้ำส้ม น้ำส้ม อันนี้อะไร Google Crash ปั๊บปั๊บปั๊บสวย อันนี้ น้ำโซดา ใส่ไปเลยใส่ไปเลย วางไว้ อันนี้สปาเกตตีสปาเกตตี โอเค อันนี้สปาเกตตี้เหมือนกันเอาวางไว้ เนี่ยถ้าเปิดห้อง storage ได้มันจะไม่โลกเลยอ่ะ เอออันนี้น้ำโคล่าแล้วเหรอ โอ้ยช่องนี้แม่งเหลือน้อยๆหมดเลย อันนี้น้ำเป็นแพ็คก่อนน้ำแพ็คมันใส่ไหนวะ อ๋อน้ำแพ็คใส่นี่ได้ โอเคใส่นี่ก็ได้ โอ้น้ำจอยส์ หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะไว้ก่อน เดี๋ยวเติมสต็อกน้ำนิดนึง เติมเอาอยู่นี่ อ่าโอเค มาสต็อกน้ำเต็ม เปิดไว้ ไม่เหมือนกันใช่ไหมไอ้สองอันเนี่ย ไม่เหมือนกันเนาะ เออตั้งราคา price สองจุดเก้าเก้าไปเลยสองจุดเอากำไรสองดอลพอสามได้ไหม ขอสามเงินไม่มีละ let's go วู้ฮู้ ไหวไหมพี่ ไหวบอกผมสลับกันได้นะ ผมนั่งเติมตลอดเลยเนี่ย เติมของนะไม่ใช่เติมอย่างอื่น อย่าคิดไปมั่ว พวกคิดไปมั่ว น้ำ นั่งเติมตลอดครับเย็นๆฉ่ำๆเลย โซดาเหลือหนึ่งมีเหลือไหม สลับแฟหมดเป็นไปไม่ได้ อยากเติมแม่งเยอะๆเอามาไปเยอะเลยเลยเยอะๆเลยเลยเลย เออ ไป โอ้โห คนเต็มร้านเลยทุกคน เต็มร้านเลย ขนมปัง ไม่สั่งของไม่ได้นี่หว่า สามทุ่มแล้วมันสั่งของไม่ได้แล้ว พี่นัทตอนนี้ผมอัดแม่งโอ้โหเติมไม่ทันอ่ะแม่งเอาซะ บางคนแม่งเอาสี่ห้าขวดอ่ะโอ้แม่งเอ้ย เอาซะแบบเยอะชิบหายเลย โอเคแพงไปหกไม่เป็นไร ไม่ถึงพันไหมเนี่ย โอ้โหดูมันหยิบพี่นัททุกคนดูมันผมบอกแล้ว แม่งคนละสามสี่อันอะแน่ๆผมบอกแล้วโคตรเยอะ ถึงพันไหม อู้ไม่ถึงโอเคไม่เป็นไร วันที่สี่ผ่านไป มา มาวันต่อมาเลย โอ้ยขี้เกียจรีว่ะ อยากปลดล็อกแล้ว กู้แม่งเลย ไม่ไหวแล้วผมกู้แล้ว ผมกู้ผมไปเปิด storage ละ ผมไป storage ละ อ่ากู้ต้องแบงค์ กู้สองพัน อ่า เอาเลย มาแล้วก็ อ่าปลดล็อก storage เออ ไหน เห็นปลดล็อกเลย ไม่เห็นปลดล็อกเลย ตอเลตอ๋ออยู่นี่ อ๋ออ๋อแล้วอยู่นี่ ต้องเก็บอยู่นี่ทุกคนเออ เดี๋ยวนะ แล้วมันมีซื้อของอะไรเพิ่มไหม เฟอร์นิเจอร์นี่ไงใช่ไหม small rack เป็นที่ใส่ของอ่ะ เออ นี่แหละอาจจะมีที่ใส่ของ เออนี่แหละจะได้ซื้อมาตุนๆเลย ซีเรียลโอ้แม่งเอาพวกน้อยๆไว้นี่ ไอ้พวกเยอะๆ พวกเยอะๆไว้โอเค เออดีเว้ย แล้ว storage นี้เปิดยังไง เอาน้อยๆเปิดเอาไว้นี่ น้ำ โอเค ไอ้พวกนี้ก็เก็บไว้ โอเค เออ storage เปิดนี่โอเค ไอ้น้ำแพ็คไว้ก่อน ไอ้นี่ไว้ไว้โอเคพวกนี้ไว้หมด ซื้อ
One hour later.
ว้าไม่ทันเหมือนกันเว้ย ไอ้คนหยิบแม่งหยิบอย่างเดียวเลย ไอ้คนใส่ใส่ไม่ทันแล้วเนี่ย ก็ไว้นี่เหมือนเดิมสรุป โอ้ย เติมแทบไม่ทันทุกคนคิดดูดิ เติมแทบไม่ทันอ่ะ ต้องมีคนรีต้องมีคนใส่ของแล้วแหละ เออ โอ้แต่เราต้องวิวสิบห้านี่วิวสองอยู่ อ่าต้องทนไปก่อนว่ะ ลำบากเว้ย วันนี้ แต่ยังเรายังไหวต่อทุกคนปะ อุ้ยเยอะเห็นไหมทุกคนอุ้ยเยอะ เอาแค่เนี้ยนะ โอ้โห มันจะเปลืองไปไหนนี่ โอ้ดูมันเอาโคตรเอากำไรอ่ะ เดี๋ยวย้ายก่อน อ่าย้ายมาไว้นี่ โอเค จัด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  อืม โอ้แม่งมาทำงานตรงข้ามกูไม่ถนัดเลย สิบจุดหกเจ็ดเอ้า สิบจุดหกเจ็ด ยืนอัดกันมันดูดิทุกคน อ่ารีบซื้อเร็วจะได้รีบปิดร้าน ไม่ได้หมดแล้วหน้าที่ มันงงหมดแล้วอะ มึงก็ไปที่ว่างๆดิไม่ใช่กู เอาอยู่ทางไหนวะ เอองง สามห้าสิบแปด งงว่าต้องทำตรงข้ามกัน